ตอนนี้ก็ ทำการยกท้ายเรือครับ ตอนนี้เครนก็ ทำการยกแบบระมัดระวังครับผม นี่ตูดเรือเริ่มลอยแล้วครับ ตูดเรือเริ่มลอยแล้ว ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่แม่น้ำป่าสักนะครับผม การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ครับการกู้เรือ ลากจูงครับตอนนี้ก็ จะทำการสูบน้ำออกแล้วครับ เอาเครื่องไปแล้ว ตอนนี้ก็ตูดเริ่มลอยขึ้นมานิดหน่อยแล้วครับ เลยผิวน้ำมาได้ประมาณห้าเซนได้ครับ ตอนนี้ก็จะเร่งทำการสูบน้ำออกจาก ในเรือ แหมตอนนี้ถือว่า ฟ้าก็ <laughs> เริ่มมืดลงทุกทีครับ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่นะครับก็ทำการจะสูบน้ำออกในห้องเครื่องครับ ของเรือลากจูงนะครับผม ผมคิดว่าการปฏิบัติการครั้งนี้น่าจะไปราบรื่นไปด้วยดีครับ ตอนนี้ สามสี่ เครื่องครับสอดเข้าไปในห้องเครื่องแล้วนะครับ ถ้าน้ำออกเร็วผมคิดว่าน่าจะทำการกู้ยกมาคืนนี้เลยครับ ผมแค่คิดนะแต่อันนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันครับเราก็ไม่รู้แผนการของเจ้าหน้าที่ของเขานะว่าแผนการอันนี้ เขาจะทำการเก็บกู้ไปแบบไหนครับ แต่ตอนนี้ก็กำลังไล่เร่งสูบน้ำออกจากเรือลากจูงที่จมครับ ตอนนี้ก็ตูดลอยขึ้นมา บนผิวน้ำได้นิดหน่อยละ อ่ะตอนนี้เครื่องสูบน้ำก็ได้ทำการสตาร์ทแล้วครับ
ยกท้ายเรือขึ้นมา
เร่งสูบน้ำออกครับผมตอนนี้ก็บอกเลยว่าฝนฟ้าอากาศก็ เริ่มลงเม็ดแล้วครับ
การเรือลากจูง จมนะครับ ล่ม ตอนนี้ก็มืดค่ำแล้วครับ เจ้าที่ก็ เร่งน้ำ
ตอนนี้โป๊ะการ
เพราะว่า
กู้เรือก็จะได้ทำการ
ถ้ากู้จริงๆเลยก็คือจม
เปิดไฟส่องสว่างนะครับ ฟ้าก็มืดลงทุกทีครับผม
จมอยู่
ก็
ไม่รู้ว่า
ไม่ใช่ปัญหาของทีมงานครับ
วันต่อไปหน้าครับจะเร่งน้ำ
ของเจ้าหน้าที่ทำการเก็บกู้ครับ
ตัว
ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ได้จะได้ทำการ เร่งน้ำ สูบน้ำออกครับ
ตอนนี้ยกท้ายเรือขึ้นมาก็
ตอนนี้ท้ายเรือออกจาก
ตัว เครื่องบินน่าจะเจอตัว
บนผิวน้ำแล้ว
ตอนนี้ฝนก็ปล่อยๆมาแล้ว ปล่อยๆมาแล้ว
นี่ตอนนี้บอกเลยว่า
สายลมสายดูดน้ำสายออกซิเจนเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ ก็ส่วนสองข้างเรือนี่นะครับดำๆสองข้างเรือนี้ก็จะเป็น
บอลลูน
บอลลูนเพื่อที่จะพยุงเรือให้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 ลอยขึ้นมา เห็นตัวหลังคาสีฟ้าๆนี่คือหลังคาเรือจริงๆแล้วเรือตัวนี้น่าจะมีความสูงที่ ประมาณ ห้าถึงหก เมตรครับ หรืออาจจะกว่านั้นนะครับก็ลองคิดดูว่าหลังคาเรืออยู่ที่ขอบฝั่งเนี่ย เรือยังจมมิดลงไปอ่ะห้าหกเมตรเจ็ดเมตร ก็คิดดูเอาว่าตรงนี้แค่ตรงนี้ลึกแค่ไหน เออดึงสายออกซิเจนนะฮะดึงเรือเครนที่อยู่ในน้ำครับ นี่ครับเสียงเครื่องเบนซินเครื่องดูดน้ำ
ตอนนี้ก็
ปูดปาดปูดปาดเต็มไปหมดครับ
น่าจะสองสามเครื่องเนาะ เจ้าหน้าที่ก็จะได้เอ่อจะทำการเร่งสูบน้ำออกนะครับผมตอนนี้ก็ ฝนก็ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับเริ่มลงเม็ดแล้ว
นั่นดิ
นะครับ
ถ้าตกมาแรงนี่งานเข้าเลย
ถ้าตกมาแรง งานเข้าครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เลย เร่งมือครับ เร่งมือสูบน้ำออกนะครับผม ก็ถือว่าตอนนี้ก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้ว ได้ไหม
พอเห็นตัวเรือแล้วอ่ะตอนนี้
ประมาณนั้นเห็นเห็นตัวเรือแล้วนะครับ
โผล่ขึ้นมาวัดคอนนี้ไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อวานก่อนนี้มิดเลยเนาะ
ไม่เห็นอะไรเลย มิดจริงๆ ตอนนี้ก็ยังดีที่ยัง
เขาบอกว่า ถ้าสูบน้ำออกในห้องเครื่องเรือแล้วอะเรือก็จะลอยเลยนะ
อ่ามันจะค่อยๆลอยขึ้น
ใช่ เขาบอกว่าถ้าลอยขึ้นนี้แล้วก็ถือว่า จะทำการกู้คืนนี้เลย เห็นไหมที่เจ้าของเรือได้กล่าวไว้นะครับผมที่เรามาถ่ายคลิปนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะครับเราก็ขออนุญาต เจ้าของเรือลากจูงที่จมอยู่แล้วนะครับผม ได้ขออนุญาตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเราก็ติดตามภารกิจครับ ปฏิบัติการกู้เรือเช่นเคยครับ ค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ อ่าจะเลิกกู้ตอนไหนนะครับผมเราก็จะติดตามกันอยู่เรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็กระแสน้ำก็ค่อนข้างเชี่ยวนิดหน่อยครับผม น้ำก็ขึ้นเยอะพอสมควรครับ หลังจากวันนั้นที่เรามานี่น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้ไม่ค่อยชัดเลย
ตอนนี้ก็ <laughs> ส่งกำลังใจไปให้เจ้าหน้าที่ครับ สู้ๆครับผม ขอให้ขึ้นแบบอย่างรวดเร็วครับ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ยืนรอครับ
เออ เกี่ยวอยู่กับช้างว่ะ
ช้างไหน
ช้างนั่นแหละ อะไรนะ
แก่งคอยอ่ะ
สระบุรีอ่ะ
เออสระบุรี
ช้างอะไรนะ
ช้างพายพายเอกชัย
เออใช่
ตอนนี้ก็เรือน่าจะทำการขึ้นมานิดหนึ่งครับ สังเกตจากหมวกนะ <laughs> ไอ้หมวกเขียวๆน้ำเงินนี่ไม่ใช่หมวกอะไรนะครับผมเป็นหมวกเรือลากจูงที่จมน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้เปิดไฟแสงสว่างนะครับผม ดูอุปกรณ์ ถังลงถังลมครับ เต็มเรือโป๊ะ ไปโอเคเอาไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันครับ